องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เตรียมจัดงานมหกรรม สุขภาพเมืองเชียงใหม่ 2568 ผลักดันให้เชียงใหม่เป็นเมืองสุขภาพดี พร้อมทั้งบริการตรวจสุขภาพฟรี ที่สวนเฉลิมพระเกียรติองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ นายพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยนายแพทย์ดิเรก อกินจนานนท์ค่ะ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ และนายแพทย์ณัฐพล เลาหะเจริญยศ ผู้ช่วยผู้อำนวยการศูนย์ศรีพัฒน์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ร่วมแถลงข่าวการจัดงานมหกรรมสุขภาพเมืองเชียงใหม่ 2568 Health Charming เชียงใหม่ 2025
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะครับกล่าวว่างานมหกรรมสุขภาพเมืองเชียงใหม่ 2568 นี้จะจัดขึ้นวันที่ 13-14 ธันวาคมนี้นะครับที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ โดยครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 4 แล้วนะครับเพื่อส่งเสริมและก็พัฒนาสุขภาพคุณภาพชีวิตของประชาชน ป้องกันและก็สร้างความปลอดภัยด้านสุขภาพ สนับสนุนและร่วมผลักดันให้จังหวัดเชียงใหม่เป็นเมืองสุขภาพดี มุ่งหวังสร้างสังคมที่ผู้คนมีสุขภาพดีนะครับ ไฮไลท์ภายในงานก็คือทางศูนย์ศรีพัฒน์จะได้ระดมทีมแพทย์และก็พยาบาลมาเพื่อตรวจสุขภาพรอบด้านให้กับประชาชนโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย รวมถึงมีการอบรมให้ความรู้และคำปรึกษาจากทีมแพทย์อีกด้วยนะครับ ไปฟังเสียงของท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่กันหน่อยครับ
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด
ทางศูนย์ศรีพัฒน์ได้ นำแพทย์พยาบาลและอุปกรณ์ต่างๆนะครับในการตรวจวัดนะครับไม่ว่าในเรื่องของหัวใจเรื่อง ตาเรื่อง ไตทุกอย่างครับตั้งแต่หัวจรดเท้านะครับที่มาบริการพี่น้องประชาชน แล้วก็เป็นการ ดูแล ฟรีนะครับฟรีทุกอย่างนะครับ
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ยังกล่าวเพิ่มเติมว่าเป้าหมายในครั้งนี้คาดว่ามีคนเข้าร่วมไม่ต่ำกว่า 10,000 คน เนื่องจากในครั้งที่ผ่านมามีผู้ให้ความสนใจเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนมาก และภายในงานมีบริการตรวจและคัดกรองสุขภาพขั้นปฐมภูมิ ให้บริการฟรีกว่า 20 บูธ โดยเฉพาะโรคไม่ติดต่อเรื้อรังเช่นกลุ่มโรค NCD ได้แก่ โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง และโรคมะเร็ง เนื่องจากมีอัตราเพิ่มขึ้นของผู้ป่วยในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ครับต้องบอกว่า